รีวิวลิ้นชัก จาก TikTok ราคา สี่ร้อยแปดสิบ บาท มาดูกันเลย ลิ้นชักประกอบด้วย สี่ ลิ้นชักใหญ่และ สอง ลิ้นชักเล็ก ความแข็งแรงทนทานดูการเปิดลิ้นชัก โอ้ ลิ้นต่อไป ลิ้นชักบนมีสองลิ้นชัก อ่อนมาก จะรับน้ำหนักได้หรือไม่ โอ้ ปิดเปิดยาก อ่อนตัว อ่า ความกว้าง หมุนดูความกว้าง ความกว้าง นี่ นี่แหละ อ่า ถอยไปอีก นี่ ถอยปังบาย อ่า ความกว้างประมาณ เกือบ สามสิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าไม่กว้างเลย ความสูงจากพื้น อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตร หนึ่งเมตร แต่ละชั้นประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เบามาก จับเพียงแค่สองนิ้วยกขึ้น เออ เบาจริงๆ ไม่น่าจะรับน้ำหนักได้เยอะ ก็ตัดสินใจเอาเองนะ ว่า